นี่นะคะมาทำการทดลองนะคะเราเอาเทียน ใส่ในกระป๋องนะคะแล้วเราก็จะตั้งน้ำขึ้นข้างบนตรงนี้นะคะ ดูว่ามันจะทำให้แก้วเนี่ยไหม้ไหม ไปเลยทดสอบกันเลยค่ะ เราหาอะไรรองไว้ก่อนนะคะเพราะว่าแก้วมันเล็กไป ชึบ นี่นะคะ แล้วไฟก็ดับลงนะคะ เทียนดับลงแล้ว1เล่มนะคะนี่นะคะเหลือ2เล่มนะ นี่นะคะ แล้ว น้ำก็อุ่นขึ้นนะคะสังเกตว่าน้ำมันจะอุ่นขึ้นนะนี่นะคะ เป็นฟองขึ้นมานะคะ เป็นฟองขึ้นมานะ ทำให้น้ำเดือดได้นะคะ เทียนยังไม่ดับเทียนดับไปแล้วนะคะ2เล่มนะคะเหลืออีก1เล่มนะคะนี่นะคะ แล้วน้ำก็เดือดขึ้นมานะคะ ดูนะคะแต่ว่าแก้วมันไม่ไหม้นะคะ อันนี้ก็เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ว่าถ้าน้ำอยู่ตรงไหน ถึงจะเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นแก้วมันก็ไม่สามารถทำให้ความร้อนก็ ไม่สามารถเผาตรงบริเวณที่มีน้ำได้นะคะ นี่นะคะ น้ำเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะคะ ดูตรงฟองอากาศนะคะนี่นะคะ ฟองอากาศนี้คือน้ำเดือดนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ สีดำๆตรงกลางนี่คือเขม่าของเทียนนะคะ เราจะรอจนกว่าเทียนจะหมดนะคะเดี๋ยวลองจับดูนะคะ น้ำร้อนจริงนะคะเนี่ย การทดลองนี้ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าน้ำอยู่บริเวณไหนนะคะ ถึงจะเป็นพลาสติกมันก็ไม่สามารถไหม้ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทำให้มีความร้อนด้วยนะคะ เริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนี่นะคะ